สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วกับช่องของกบนอกกะลาพาเพลินนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสำหรับคนพิการที่นั่งวีลแชร์นะครับ เราจะกลับบ้านกันอย่างไร โดยใช้รถมอเตอร์ไซค์ต่อพ่วงสำหรับคนพิการนะครับ สวัสดีครับผม เปิดท้ายแล้วนะครับ ก็ขับรถวีลแชร์ไฟฟ้าขึ้นไปได้เลย ฝาท้ายของเรานะครับ จะเปิดปิดด้วยมอเตอร์นะครับ เราจะมีสวิตช์ควบคุม
这次我真的睡着了。
ดันเบรกนะครับ แล้วก็สตาร์ท ต้องล็อกข้อมือด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัย เพราะว่าผมมีความพิการระดับ C5 นะครับ กระดูกคอระดับ C5 แตกร้าว ทำให้เป็นอัมพาตทั้งตัว มือทั้งสองข้างก็ไม่สามารถหยิบจับอะไรได้เหมือนคนปกติทั่วไป ก็จำเป็นต้องล็อกข้อมือไว้ เพื่อจะไม่ให้ข้อมือหลุดจากแฮนด์บังคับนะครับ สำหรับการเลี้ยวก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก เริ่มแรกเลย ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีแรงนะครับ แต่หลังจากใช้รถไปสักระยะหนึ่ง ก็จะเริ่มมีความคล่องตัวมากขึ้น เดี๋ยวเพื่อนๆมาคอยติดตามนะครับ คอยชมว่าเราจะไปกันยังไงนะครับ คันเร่งนะครับ คันเร่ง เราจะต้องมีอุปกรณ์เสริมนะครับ เพราะว่ามือของผมไม่สามารถที่จะกำคันเร่งได้ ก็จะใช้หลังมือนะครับ ช่วยดันขึ้นมา
这一次我真的睡着了。
ในการบิด ก็ค่อยๆไปนะครับ ความเร็วที่ใช้ ประมาณ 60-70 นะครับ อันนี้คือเบรกนะครับ เบรก มือไม่สามารถกำได้ เราก็จะใช้เป็นการดันนะครับ ดันไปข้างหน้า อุปกรณ์ทุกอย่างต้องปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ เพื่อให้เข้ากับสภาพความพิการ วันนี้ก็มากับน้องตั๊กแตนนะครับ XMAX 300 คันนี้ก็น่าจะเป็นรถพ่วงข้างที่มี CC สูง สำหรับ XMAX 300 ของน้องตั๊กแตนนะครับ ดูช่วงแซงนะครับ น้องเคยใช้ความเร็วอยู่ที่ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถึงแยกเข้าบ้านแล้วแยกหุบบอนนะครับ เอ๊ะ แวบแวบ แซงเรามาแวะตลาดนัดเฉยเลย จะเลี้ยวนะครับ ก็ต้องระมัดระวัง ดูซ้ายดูขวาดีๆ
这次我真的睡着了。
ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศก่อนที่จะถึงบ้านนะครับ บรรยากาศข้างทาง ก็เต็มไปด้วยต้นไม้ ต้นมะพร้าว ป่ามันนะครับ ด้านหน้าเป็นภูเขา บรรยากาศดีครับแถวบ้าน ก่อนจะเลี้ยวก็เปิดไฟเลี้ยวซะหน่อยนะครับ เลี้ยวเข้าบ้านนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ด้านหน้านี้เป็นภูเขา ก็ใช้ชีวิตแบบนี้ทุกวันนะครับ การเดินทางไปกลับ 38 กิโลนะครับ เดินทางกันทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์ ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าสำหรับคนพิการ ที่มีความพิการรุนแรงอย่างผมก็สามารถที่จะ ขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ไปทำงานได้ ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ นี่คือกิจวัตรประจำวันที่ทำ ในทุกๆวันนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดการ ติดตามคลิปใหม่ๆนะครับของ ช่องกบนอกกะลาพาเพลิน ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับเพื่อนๆ